กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวพฤษภขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตา ชาวพฤษภในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ดวงชะตาของคุณ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดการงานการเงินความรักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพื่อนฝูงบริวาร นะคะของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวพฤษภทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเองแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล สแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ชาวพฤษภ ต้องขอขอบคุณชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดติดตาม รับชมคลิปนะชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาในเรื่องของ รายปักษ์นะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์นะก็จะมียอดชม สูงสุดเลยมากๆเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมา ขอให้ชาวพฤษภนะคะ ประสบความสำเร็จมีความ สุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนามั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุสาธุนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ ยิปซีไพ่วัจนะสุภาษิตบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวพฤษภได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็นขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวพฤษภด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะเรามาเริ่มกันที่วจนะสุภาษิตกันก่อนเลยนะคะชาวราศีพฤษภว่า ตัวตนของคุณคิดอย่างไรบริวารผู้หลักผู้ใหญ่การงานการเงินโชคลาภของคุณเป็นยังไงในช่วงปักหลังตุลาคมนี้นะคะชาวราศีพฤษภนะคะ ดวงชะตาของคุณปักหลังนี้ค่ะชาวพฤษภ 16-31 ตุลา ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกนะคะ ชาวราศีพฤษภตัวตนของคุณได้ไพ่ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง ช่วงนี้เป็นช่วงที่จังหวะดี นะคะ อะไรอาจจะแบบเข้ามาแบบ ถาโถมนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของงานในเรื่องของจังหวะโอกาสที่ดีมันถาโถมเข้ามา มันอาจจะมาแบบรวดเร็วทันใจ โถมเข้ามาอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ ช่วงนี้คือคุณต้องตามน้ำไปก่อน ชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน จังหวะโอกาส ต้องตามน้ำ ต้องเล่นตามน้ำนะคะ อย่าเพิ่งไปขวาง อย่าเพิ่งไป คิดมากนะคะ หรือว่าบางคนแบบไม่ทำ หรือว่าบางคนแบบหยุดชะงักกลางคันอะไรประมาณนี้ไม่ได้ นะคะ ช่วงนี้ดวงกำลังขึ้น ดวงกำลังดี ดวงกำลังมาแรงนะคะ แล้วในช่วงนี้เห็นไหมคะ ไพ่นี้จะขึ้นบ่อยๆมากๆนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอุทกภัยด้วยนะคะ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางนะคะ คือคุณต้องตามน้ำไปก่อนนะคะ คุณก็ต้องเป็นคนที่แบบว่า อยู่ในกระแสตลอดนะคะ ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนด์นะ ชาวพฤษภนะคะ ช่วงนี้อะไรก็เข้ามา แบบปุบปับฉับพลันได้ อะไรก็เกิดขึ้นเร็วๆได้ คุณต้องตามน้ำนะ อย่าเพิ่งทำตัวขวางกระแสนะ ชาวพฤษภนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งบริวารค่ะ ลูกน้องลูกจ้าง ญาติพี่น้อง สามีคุณภรรยาคุณลูกเต้า เพื่อนฝูงนะคะ คนในปกครอง ในตำแหน่งบริวารคุณได้ไพ่อะไร ได้ไพ่สอดรู้สอดเห็น ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะว่า ญาติพี่น้องคุณก็จะสอดรู้สอดเห็นตามติดชีวิตคุณนะคะ หรือว่าพวกเพื่อนๆก็จะแอบส่องเฟซ แอบส่อง IG คุณนะคะ แอบสอดส่องคุณทางช่องทางออนไลน์ นะคะ สอดรู้สอดเห็นเรื่องของคุณ นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นคนที่อยากรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ คุณรวยหรือยัง หรือว่าอุ้ยรวยมาก คุณไปทำอะไรมา ช่วงนี้ <laughs> นะคะ ช่วงนี้จะมีคนตามติดชีวิตคุณ แอบสอดส่อง แอบถาม คนสนิทของคุณ แอบถามลูกคุณ แอบถามภรรยาคุณ แอบถามสามีคุณก็ได้ นะคะ ชาวพฤษภนะ มีคนแอบดูชีวิตคุณตามติดชีวิตคุณนั่นเอง ว่าคุณไปถึงไหนแล้วอะไรแล้วประมาณนี้นะคะ หรือตัวพวกเขาเองอาจจะแบบซุบซิบกันนินทากันอะไรอย่างเงี้ย รู้เรื่องคุณดีกว่าตัวคุณซะอีกประมาณนี้นะ ชาวราศีพฤษภนะ นะคะ เขาจะรู้เรื่องคุณดีกว่าตัวคุณนะ ให้ข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ย ตามติดชีวิตคุณดีๆนะ ชาวราศีพฤษภ อ่ะ เรามาดูค่ะ ชาวราศีพฤษภในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอายุค่ะ ความรู้สึกนึกคิด นะ หรือคุณกำลังคิดอยู่ กำลังเผชิญอยู่ก็ได้ หรือว่าสุขภาพร่างกายนะ ในตำแหน่งอายุคุณได้อะไรหนีเสือปะจระเข้ คุณอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะ อยากจะย้ายที่ทำงานก็ได้นะคะ บางคนย้ายแล้วก็คิดว่าย้ายแล้วดี ที่ไหนได้เหมือนกัน นะคะ ช่วงนี้นะ คนที่คุณคิดคาดหวังอ่ะ คนนั้นดี คนนู้นดี มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ คุณอาจจะคิดว่าคนนั้นดี หรือว่าที่ทำงานเก่าดีกว่าที่ทำงานใหม่ อะไรประมาณนี้ หรือว่าคนนี้ดีกว่าคนใหม่ หรือว่าเพื่อนคนนี้ดีกว่าเพื่อนคนนั้น เปล่าเลย มันพอกัน นะคะ ชาวพฤษภคุณจะเจอคนที่พอๆกัน นะคะ ไม่มีใครดี ไม่มีใครยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คือมันร้ายพอกัน <laughs> นะ หนีเสือปะจระเข้ยังไงไม่รู้ คุณก็อาจจะคิดอย่างนี้อยู่ก็ได้นะคะ ช่วงนี้เราต้องพึ่งพาตนเองนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คือตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ จะไปหวังพึ่งพา หรือว่าจะไปมองคนนั้นดีคนนี้ดีคาดหวัง อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ พอกันเลยหนีเสือปะจระเข้นะคะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองนะ อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณได้ไพ่อะไรคะ คุณได้ไพ่เข็นครกขึ้นภูเขาเหนื่อยนิดนึง ชาวพฤษภ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานกว่าจะได้งานนั้นนะ หรือกว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จเนี่ยมันยากยากช่วงนี้นะคะ เข็นครกขึ้นภูเขามันยากแหละ ถามว่าเข็นครกขึ้นภูเขามันสำเร็จไหม มันสำเร็จแต่มันยากนิดนึง มันเหนื่อยนิดนึง นะคะ ในช่วงนี้เรื่องของการงานในช่วงของการได้รับผิดชอบเป้าหมายในเรื่องงานน่ะ มันก็อาจจะดูเหนื่อยดูหนักนิดนึงสำหรับชาวพฤษภมันจะลักษณะเข็นครกขึ้นภูเขา เหนื่อยหนักสาหัส นะคะ มันอาจจะมีช้าบ้างอะไรไปบ้างในช่วงนี้นะ ไตรมาสแบบสุดท้ายน่ะของปีนะคะ มันอาจจะมีการ แข่งขันกันสูง นะคะ แข่งขันกันสูง บิดงานกันสูงนิดนึงในช่วงปลายปี นะคะ หรือว่าการทำผลงานเพื่อที่จะทำให้ตัวเองถูกโปรโมทอ่ะ มันอาจจะเหนื่อยหนักนิดนึง ช่วงนี้คุณอาจจะทำผลงานได้ยาก นะ บางสิ่งบางอย่างมันค่อนข้างที่จะยาก มันมีคู่แข่งเยอะ มันมีตัวเลือกเยอะ มันมีข้อเปรียบเทียบเยอะระหว่างคุณกับหลายๆช่องทางหลายๆร้าน หรือว่าหลายๆคน ใช่ไหมคะ มันก็จะมีอะไรที่ให้ลูกค้าเปรียบเทียบกันเยอะแยะมากมายในช่วงนี้นะ ช่วงนี้งานอาจจะหนักเหนื่อยนิดนึงค่ะ เข็นครกขึ้นภูเขานะ ถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมมี แต่มันยาก มันช้า มันเหนื่อย มันต้องหนักขึ้นเป็น2เท่านั่นเองนะคะ ต้องแบบว่าใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวถอยไม่ได้ช่วงนี้ในเรื่องของงาน เพราะว่าความสำเร็จมันรออยู่ นะคะ ชาวพฤษภ ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งสี ความมีชื่อเสียงนะคะ ความมีชื่อเสียงเสน่ห์เมตตามหานิยมเงินทองโชคลาภ สีคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนี่เห็นไหมคะ ชาวราศีพฤษภก็ยังเป็นคนที่แบบมีของดีนั่นแหละ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองรักษา นะคะ มี ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าบรรพบุรุษช่วยเหลือ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือท่านเป็นพิเศษเนี่ยช่วยเหลือ หรือว่าคุณงามความดีที่คุณสั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แสดงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองที่คุณไหว้ขอพรอยู่ตลอดเวลา นะคะ หรือว่าผีปู่ผีย่าผีบรรพบุรุษนะคะ ปู่ย่าตายายอาจจะมาเข้าฝันคุณให้โชคคุณได้นะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากเทวดาเทวดาประจำตัวจะคุ้มครองคุณปกป้องคุ้มครอง แล้วก็พร้อมทางที่จะให้โชคให้ลาภคุณด้วย นะ มีโชคมีลาภนะ ชาวราศีพฤษภอ่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แสดงว่าจะมีเงินมีทองอะไรอย่างฟลุกๆนะ มีเงินมีทองจากการไปทำบุญ จากการช่วยเหลือคน การทำบุญขอพรจะ อำนวยอวยชัยให้คุณมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่ง มูลละอดีตที่ผ่านมานะคะ การสะสมทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินะ ตั้งแต่อดีตผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ มูลละนะ สิ่งที่คุณทำมาตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน เท่าหัวงูอะ ชาวราศีพฤษภ คุณอาจจะ ตั้งแต่อดีตคุณอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้มาก่อน หรือเป็นคนที่ค่อนข้างกรุบกริบ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ชอบแบบจีบคนแบบลักษณะหมาหยอกไก่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เฒ่าหัวงูเนี่ยนะ หรือใครหลายๆคนที่เคย ชอบคุณนะคะ หรือไม่ชอบคุณก็ได้ เขามองคุณว่าเป็นเฒ่าหัวงูก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็อาจจะเลิกแล้ว หรือว่าเบาลงแล้วก็เป็นได้ นะคะ ชาวพฤษภหรือว่าชาวพฤษภที่เป็นคุณผู้หญิง คุณอาจจะมี คนเข้ามาแบบชอบคุณอะไรประมาณนี้ นะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันก็ยังชอบคุณอยู่ก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะมากกว่าคุณนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ในสายตาของคุณผู้หญิงเนี่ย เขาก็มองว่าคุณเป็นเฒ่าหัวงูได้ด้วยเช่นกัน <laughs> นะคะ ชาวพฤษภนะ ก็ใช่ย่อยนะ ชาวพฤษภนะคะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง อุตสาหะ ความเพียรนะ ความเพียร ความมีวิริยะอุตสาหะ ความพยายาม ความมี passion ความคิด create สร้างสรรค์ ชักใบให้เรือเสีย ชาวราศีพฤษภนะคะ มันอาจจะมีใครที่แบบพยายามที่จะทำให้เรื่องของการงานอะไรของคุณเนี่ย หรือว่ามาขัดจังหวะ อะไรได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย คอยจะชักใบให้เรือเสียอยู่เรื่อยเลยนะคะ ชาวพฤษภคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ก็ได้นะคะ มีคนที่พยายาม ทำงานให้คุณแบบ มันจะได้อยู่แล้ว แต่คนคนนี้มันจะทำให้คุณเสียเรื่องเสียราวได้นะคะ คุณอาจจะต้องพยายามในเรื่องของการทำงานเหนื่อยมากยิ่งขึ้นเป็น2เท่าก็ได้ เพราะว่ามันมีคนที่คอย ขัดจังหวะคอยขัดขวางในเรื่องของการงานคุณอยู่ก็เป็นได้เช่นกันนะ คุณอาจจะต้องพยายามมากขึ้นเป็น2เท่า เพื่อที่จะให้การงานหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังสำเร็จนะคะ เพราะว่ามันมีคนคอยขัดจังหวะ คอยชักใบให้เรือเสียอยู่เรื่อยเลย นะคะ ชาวราศี พฤษภ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้การเอ็นดูสนับสนุนคุณไหม มีใคร support ช่วยเหลือคุณไหม หรือว่าเพื่อนฝูงของคุณสังคมแวดล้อมคุณมีใคร support ช่วยเหลือคุณไหม ชาวพฤษภคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด ชาวราศีพฤษภ ในตำแหน่ง มนตรีเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากลนะคะ มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นะคะ หรือคุณกำลังปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่นะ มันเป็นลักษณะที่มันไม่สามารถที่จะปิดได้อะ สักวันมันก็ต้องเปิดเผย นะคะ ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะไปรู้ไปเห็นอะไรบางอย่างก็ได้ ที่ใครกำลังปิดบังอำพรางซ่อนเร้นคุณอยู่นะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ เขาอาจจะมีบางอย่างปิดบังคุณก็ได้ ไม่อยากให้คุณรู้ก็ได้นะคะ แต่มันก็ปิดไม่ได้ล่ะ สักวันมันก็ต้องถูกเปิดเผยนะคะ ชาว ราศีพฤษภนะ ในตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ในตำแหน่งกาลกินี ตำแหน่งกาลกินีคือ คนคอยอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาตนะคะ คนขัดแข้งขัดขา อุปสรรคอะไรต่างๆที่มันทำให้ยาก โอ้ย ชาวพฤษภคุณเป็นคนปิดทองหลังพระ นะคะ ตรงเนี้ยคุณเป็นคนดีนะคะ การที่คุณปิดทองหลังพระเนี่ย ถึงแม้ว่าจะตกในตำแหน่งกาลกินี แต่เป็นไพ่ดีนั่นเองนะคะ การที่คุณช่วยเหลือคนแบบจะหวังผลตอบแทนหรือไม่หวังผลตอบแทน เขาจะเห็นคุณค่าคุณหรือว่าเขาจะไปพูดอะไร ให้คุณไหม ลับหลังเขาจะพูดกับคุณในทางดีหรือไม่ดีเนี่ย ก็ทำไปเถอะนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างสมคุณงามความดี เป็นการที่ปิดทองหลังพระช่วยเหลือคนนะคะ ลักษณะแบบนี้คือคุณทำคุณคนไม่ขึ้น ไปตกในตำแหน่งกาลกินีนะ คือ แม้ว่าคุณจะทำดียังไง เขาก็จะมองว่าคุณแบบ ก็โอเคอ่ะ นะคะ เผลอๆคุณทำดีกับเขา แต่เขาพูดให้ร้ายคุณด้วยซ้ำนะคะ คนที่คอย คุณคอยช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ย นะ แม้ว่าคุณจะทำดีกับเขาขนาดไหน เขาก็ไม่เห็น นะคะ ปิดทองหลังพระนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น ฟ้าดินรู้นะคะ พระรู้นะ สวรรค์ในใจรู้ว่าอ่ะคุณสะสมคุณงามความดีมาเยอะนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเอง ชาว ราศีพฤษภไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เรามาดูค่ะ ไพ่ยิปซีนะ การงานการเงินความรักของคุณเป็นยังไงคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ การงานการเงินความรักไพ่ใบแรกเดทเลยนะ ชาวพฤษภมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าคุณแบบ ผ่านเรื่องทุกข์ผ่านเรื่องร้อนมาเยอะอะ คนแบบดวงแรงนะ ดวงชะตาเดทนี่ก็คือจบนะคะ จบบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นะคะ ชาวพฤษภหลายๆคนเนี่ย เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคุณมีโปรเจกต์มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเยอะแยะ จินตนาการอะไรในหัวมากมายเลยนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมวีค 2 วีคสุดท้ายเนี้ย คุณอาจจะแบบ มีเรื่องอะไรให้คุณคิด ให้คุณแบบ สร้างสรรค์ โปรเจกต์อะไรในหัว108นะ Justice Ace of Cup โอ้ย จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะ โอ้ย ชาวราศีพฤษภคุณได้ไพ่คิงเหรียญอีกแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะ ชาวพฤษภนะ คิงเหรียญมาเนี่ย ดวงดีนะในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวพฤษภนะ ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ วีคที่2เนี่ยนะ ในช่วง16เนี่ยนะ วีคที่3วีคที่3ไปวีคที่4อุ้ย ชาว ราศีพฤษภนะคะ7เหรียญนะ ชาวพฤษภนะคะ ในเรื่องของการงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีจากแดนไกลนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณรอนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางก็ดีนะ ได้เดินทางไกล ได้เดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นในเรื่องของการงานอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ชาวพฤษภมีโอกาสเดินทางไกล มีโอกาสเดินทางต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะ มีได้จังหวะโอกาสดีๆ มีคนนำเสนอโอกาส มีคนนำเสนอสิ่งดีๆในเรื่องของการงานที่กำลังจะเกิดใหม่ให้กับคุณ นะคะ คุณมีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ เงินก้อนใหญ่ในที่นี้อาจจะเป็น ในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ การลงทุน นายหน้า นะคะ หรือขายบ้านได้ ขายที่ดินได้ เป็นนายหน้า จบในเรื่องของการจบการขายนะคะ คุณมีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อนใหญ่ เงินแสนเงินล้านได้นะ ชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภค่อนข้างที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน นะ ชาวพฤษภหลายๆคนนะคะ ชาวพฤษภหลายๆคนอาจจะ ได้ยินหรือได้รับฟังข่าวที่เกี่ยวข้องกับการจากไปของใครบางคนก็ได้นะคะ ข่าวนั้นเนี่ยมันจะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับคุณด้วยในเรื่องของการเงิน นะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการธนาคารการเงินการลงทุนเนี่ยเงินดีมากๆนะ ชาวพฤษภเงินจะดีมากๆนะคะ การธนาคารก็ดีนะ หรือว่าอยู่ในสายประกันก็ดี คนที่อยู่ในสายประกันนะ ธุรกิจประกัน คุณจะจบงานใหญ่ คุณจะได้บิ๊กดีล คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ คุณจะได้แอปใหญ่ๆนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในสายการลงทุน คุณก็จะปิดดีล นะคะ นักลงทุนได้ก้อนใหญ่เช่นกันนะคะ จบเคสใหญ่ๆได้ มีการเซ็นสัญญา มีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น มีข่าวดีเกิดขึ้น ได้ทำนิติกรรมสัญญา ลงนามเอกสาร นะคะ ชาวราศีพฤษภอ่ะ The Justice นะคะ มีการเซ็นสัญญา มีการลงนามในเรื่องของเอกสาร ในเรื่องของการทำธุรกิจการค้า นะคะ ชาวราศีพฤษภ มีโชคมีลาภจากผู้ชายผิวขาวนะ ผู้ชายผิวขาวบุคลิกดีหน้าตาดีนะคะ อายุแบบ 30-40 ขึ้นไปนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากผู้ชายคนนี้ หรือว่าผู้ชายคนนี้นำเงินนำทองมาให้คุณนั่นเองนะคะ ชาว ราศี พฤษภ นะคะ หรือบางคน ได้รับข่าวดีจากผู้หญิง ขาวอวบได้ด้วยนะคะ ผู้หญิงแบบผิวดีมีน้ำมีนวลนะคะ นำโชคนำลาภมาให้คุณได้ ชาวราศีพฤษภ นะคะ มีโชคมีลาภจากความฝัน ได้ด้วยนะ ชาวพฤษภนะ โชคลาภจากความฝันหยิบจับเงินก้อนใหญ่ นะคะ เรามาดูชาวราศีพฤษภการงานการเงินดีเลิศประเสริฐศรีไปแล้ว เรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีพฤษภบางคนเนี่ยเพิ่งอกหักมาเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มานะคะ หรือว่าคุณเนี่ยโคตรจะชอกช้ำในเรื่องของความรักเลยอะนะคะ ชาวพฤษภขึ้นเดทที่ตัวตน นะ บางคนอาจจะแบบพอแล้ว ไม่อยากมีแล้ว พอแล้วไม่อยากมี แต่มันจะมีคนเข้ามาหาคุณได้แม้ว่าคุณจะคิดว่าเบื่อ เบื่อ แต่ก็เบื่อไม่จริงนะคะ มันเป็นลักษณะเบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อไม่จริง เดี๋ยวก็เบื่อ เดี๋ยวก็ผุบ เดี๋ยวก็โผล่นะคะ ความเบื่อของคุณมันไม่ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง หรือว่ามันไม่ได้แบบว่าจะไม่อยากมีความรักอย่างสิ้นเชิง เดี๋ยวมันก็จะมีคนเข้ามาทำให้คุณแบบรู้สึกหวั่นไหวอะไรประมาณนี้ได้ด้วย 7ถ้วยประกบหน้าในช่วงนี้มีเสน่ห์ มีออร่าพอสมควร นะคะ มีเสน่ห์ มีออร่าในช่วงนี้พูดคุยกับใครก็มีแต่คนแบบชอบนะคะ รู้สึกว่า คุยกับคุณแล้วรู้สึกว่าคุยดีจังคนนี้นะคะ เขาก็จะเหมือนจะติดคุณนั่นเอง นะคะ ชาวพฤษภนะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอแบบปุบปับฉับพลันแบบเจอแบบว่ารักแรกพบอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ชาวพฤษภจะมีคนหน้าตาดี เป็นคนที่หน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนที่มีฐานะทางด้านการเงินดี ร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นนักธุรกิจก็ได้ นะคะ หรือ ชาวราศีพฤษภจะได้เจอคนที่แบบเด็กกว่าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นชาวต่างชาติที่มาทำงานในเมืองไทยก็ได้ หรือว่าคุยกับชาวต่างชาติได้เลย อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้เช่นกันนะคะ ชาว ราศีพฤษภนะคะ ถือว่า เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะแบบรู้สึกแบบ เหนื่อยในความสัมพันธ์ต่อกันน่ะ แต่ก็ยังรักกันอยู่ค่ะ นะคะ เหนื่อยหน่ายในความสัมพันธ์แต่ก็ยังรักกันดีอยู่ แม้ว่าจะมีงอนอะไรกันบ้างนะคะ พูดคุยกันไม่เข้าใจบ้าง มีอีโก้ใส่กันบ้างนะคะ แต่ก็ยังมีความเข้าใจกัน เผลอๆคุณจะได้แบบ ของเซอร์ไพรส์ ของขวัญของฝากอะไรได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนเนี่ยได้บ้านใหม่ บางคนได้รถใหม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคิงเหรียญน่ะ คิงเหรียญมาเนี่ยได้ถึงได้บ้านหลังใหม่ ได้รถคันใหม่ ได้อะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ เพราะว่าเงินมาแล้วไง ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงปักหลังนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินการเซ็นสัญญา เงินก้อนใหญ่ ลาภชิ้นใหญ่นะคะ ลาภก้อนโตอะไรอย่างเงี้ย สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ สิ่งที่ควรระวังชาวพฤษภให้ระวังในเรื่องของ อารมณ์นะคะ อาจจะฉุนเฉียวง่ายอะไรง่ายโกรธง่ายนะคะ อารมณ์ขึ้นง่ายได้ด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยได้รับเงินแสนเงินล้านอย่างที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ